ฟังเสียงเฮลิคอปเตอร์เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้เจอกันเลยนานแล้วเนาะไม่ได้ทำคลิปเลย เนาะก็พอดีสุขภาพไม่ดีเลยอะช่วง2 เดือนนี่ คือป่วยนานป่วยนานมาก ป่วยนานค่อนข้างที่จะ รู้สึกว่าเริ่มป่วยตั้งแต่วันที่7ที่8เดือนมกราเนาะ ทีนี้ก็ยาวเลยยาว จนป่านนี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะมาบอกเราว่า มันเป็นแบบไหนมันก็จะเป็นแบบ ก็คิดว่าเจ้าของติดน่าจะติดโควิดรอบสองอะเนาะเพราะว่าอากาศมันน่าจะใช่แต่พอเราไปหาหมอโอ้หรือว่าเรา ลอง test ดูแล้วมันไม่มีเนาะมันไม่ติดแต่มันขึ้นขีดเดียว แต่ก็คือลอง test ดูก็วันสองวันสองวันแรกก็ลอง test ดูแต่มันไม่มีเนาะ มันไม่มีเราก็เลยไม่ test ดูอีก แต่ว่ามันก็หนักอยู่หนักตั้งแต่ วันที่ ก็คือหนักมาเรื่อยตั้งแต่วันที่10ไปถึง2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะก็จะหนักมากอะเนาะทีนี้ก็ อาการมันก็จะมีอะไรนะที่มันก็จะเป็นเหมือน ก็นี่แหละเนาะได้ไม่ได้กลิ่นเราก็จะมีไอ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 ก็จะไอจนหมดเรี่ยวหมดแรงไอจน แล้วก็เสียงก็จะหายแล้วก็ลิ้นก็จะชาลิ้นชาคือ แล้วก็ ข้าวก็ไม่หิว ไม่ค่อยอยากกินข้าวแล้วก็เหนื่อยเหนื่อยมากเหนื่อยจนแบบ เหมือนลอยไปเลยอะ่ะก็ลอยไปเลยไปหาหมอหมอเขาก็บอกว่า เป็นไวรัส เป็นไวรัสเนาะเขาก็บอกว่าเป็นไวรัสเนี่ยเขาก็ให้ยามากินให้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ จัดยามาให้กินมียาแก้อักเสบ โอ้ไม่ใช่ ยาแก้ไอยาแก้ไข้ ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็อะไรอีกเนาะมีสี่ตัวนะจำไม่ได้แล้วนั่นแหละ มีสี่ตัวที่ให้ แล้วก็ฉีดยาให้ด้วย แต่ก็ไม่หายป่านนี้ก็ยังเสียงก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไรเลยเนาะ ก็ยังเสียงกัน เวลาทำกับข้าวเวลาชิม ชิมกับข้าวก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องทำบานก่อนคือทำกับข้าวอย่างเงี้ย เราจะไปรู้อีกทีก็จนแบบมันเค็มแบบเค็มปี๋แล้วเงี้ยนะกินไม่ได้แล้วคือ ชิมเท่าไรมันก็ไม่รู้รสแล้วก็ มันยาก <laughs> มันก็บอกไม่ค่อยถูกเนาะว่า มันเป็นยังไงเหมือนเราแกล้งอะพูดไปพูดมาก็เหมือนเราแกล้งเรา แต่จริงๆว่าไม่ใช่ว่าเป็นบ่อยหรอกแต่คือมันไม่หายสักทีมากกว่า แต่มันก็เป็นเรื้อรังมาตลอดเลย แล้วก็พอดีมาโดนอากาศเย็นเขาอีกทีนี้ก็ยิ่งจะ หายยากเลยเนาะ ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเด้อคิดถึงหลาย ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ ไลฟ์สดก็มีอยู่2-3 วันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะเพิ่งแต่จะเริ่มไลฟ์สด แล้วก็ ยังไง เพราะว่าโควิด น่าจะเป็นโควิดนั่นแหละ คิดว่าในที่คิดเนาะเพราะว่าลิ้นมันชามากเลย มันเหมือนเรากินน้ำร้อน เหมือนเรากินกาแฟร้อนๆแล้วมันลวกลิ้นนะเนาะจะอยู่สภาพนี้มาเป็นเดือนแล้ว แล้วก็ คอแห้งคอแห้งมากโดย แล้วเราก็มากินยาหลายตัวด้วยช่วงนี้กินยา หลายตัวนั่นแหละ พูดถึง ก็ไม่บอกว่ายาอะไรมั่ง <laughs> ยาโรคจิตโรคอะไรก็หลายอย่างเนาะอาจจะ ด้วยสภาพอย่างนี้ด้วยยาหรือว่ามันจะอาจเป็นผลข้างเคียงของยาที่เรากินก็ไม่รู้เนาะ มันก็ เลยมาบอกเล่าเรื่องราวเนาะว่าหายไปไหนหรือว่าทำไมถึงหายไปว่างั้นเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะก็จะคิดว่าจะกลับมาทำคลิปทำอะไรเหมือนเดิม แล้วก็ จะพยายามไลฟ์สดบ่อยๆกลัวเพื่อนลืม เนาะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปหาใครเด้อยังไงก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่า โดยสุขภาพเราไม่ดีเนาะการไอเราเป็นแบบนี้มันเหมือนเราแกล้งมากกว่าเนาะถ้าพูดไปก็แกล้งนี่หรือว่าการที่เราป่วยเขาเรียกอะไรนะไอทางสมองเราเนี่ยเหมือนทำไมถึงปล่อยให้เป็นทำไมถึงเป็นทำไมถึง เขาเรียกอะไรนะเหมือนทำไมควบคุมตัวเองไม่ได้เขาก็จะมีคำถามหลายๆอย่าง หรือว่าเราบอกว่าเราเครียดเนี่ยเราจะมีคำถามว่าเครียดอะไรนักหนาทำไมมีเรื่องอะไรเครียด คือบางครั้งการเครียดเนี่ย มันเป็นการเครียดเราสะสมมาแล้วเราไม่รู้ว่าเราเครียดถูกปะ มันเป็นการสะสมเราเครียดเราไม่พูดเราเป็นคนไม่ค่อยบอกเล่าเรื่อง ขนาดป่วยบางเรื่องกับแฟนนี่ก็ไม่บอกว่าเจ้าของเป็นอะไรเนาะก็ไม่อยากให้เขามาคิดมากกับเรา เราก็จะเก็บไว้คนเดียวอย่างเงี้ย ก็เครียด เครียดเนี่ยบอกไม่รู้เป็นคนชอบเครียดมากกว่าเนาะ เป็นคนที่แบบว่ายังไงอะ คือเราชอบเก็บอะไรไว้ในใจอย่างงี้เนาะบางทีมีอะไรก็จะเก็บเก็บบางครั้งเหมือนทุกวันนี้เหมือนเราอยากจะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเนาะบางทีเราโดนอะไรมามากๆแล้วก็เวลาใครมาแบบ มันก็พูดยากเนาะมันอยากกรี๊ดนะพูดง่ายๆก็ได้บางทีแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ดีขึ้นแล้วแหละพยายามแบบว่าไม่ดิ่งไปกับอารมณ์เจ้าของมากไม่พยายามพอเราคิดว่าเอ้ยเรากำลังจะถลำแล้วเราก็พยายาม ที่จะลุกขึ้นไปหนีมันหนีความรู้สึกหรือถอนหายใจลึกๆหาน้ำกินหาอะไรทำล้างหน้าล้างตาอะไรก็จะเป็นไปแบบนั้นแต่คือไอ้คำว่าที่เราเป็นน่ะคือมันได้เป็นแล้วมันก็ต้องกินยาเนาะมันต้องควบคุมอย่างนี้เนาะ ขอบคุณหลายๆนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงคือเดิมเนาะอวยพรกันได้ ส่ำนี้แหละเนาะก็ ช่วงนี้อากาศก็จะดีอยู่จ้ะพอ แต่ว่าหนาวหนาวหนาวตอนกลางคืนก็จะ-2 -3เดินไปทำงานตอนเช้าก็หนาวอยู่แต่ก็ไปคือเก่าเนาะ เราก็ ชีวิตมันต้องทำงานเนาะอยู่ไหนมันก็ต้องทำงาน เนาะ จะดูอากาศ เดี๋ยวหันกล้องให้ดูช่วงนี้ด้วยตะวันกำลังจะตก อากาศดีไหม เมื่อกี้ทำไมถึงไม่หันมาทางนี้วะ <laughs> โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยวันนี้เนาะ ขอบคุณทุกคนเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณที่มาให้กำลังใจเด้อจะขอให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะแค่นี้ก่อนเนาะบ๊ายบายจ้า